สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานี มอบหมายภารกิจหน้าที่การงานในผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการบอกจากภาษาอีสานเหตุบ้านการเมืองเตือนเรื่องร้ายรายงานเรื่องดี เสียงตชดตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจห้าช่วงรายการหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมจะพาท่านไป เรียนรู้ประวัติศาสตร์จังหวัดสมุทรปราการ และต้นไม้มงคลประจำจังหวัดชื่อว่าอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ สองเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่ามีข้อคิดมาฝากช่วงที่สามตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดบทความนำเสนอให้ในช่วงนี้ สี่ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งและก็มาถึงช่วงที่ห้าเห็ดอยู่เห็ดกิน พออยู่พอกินพอใช้ พอให้พอทำบุญ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook ของท่านและศูนย์ข่าวชาวตชดเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวัน Facebook ศูนย์ข่าวชาวตชดนะครับไปเจอเจอกันที่หน้าจอเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยทำหน้าที่แอดมิน ไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย และก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร จัดตั้งขึ้นครั้งล่าสุดนะครับ พระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครนายกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา มาดูประวัติเมืองครับในสมัยอยุธยาก็มีชื่อเมืองสมุทรปราการ ในกฎหมายที่ตราขึ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ตัวเมืองจะตั้งอยู่ที่ใดในเวลานั้นไม่ปรากฏชัด มีเพียงหลักฐานว่าที่ปากคลองบางปรากฏ ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา มีพ่อค้าชาวฮอลันดามาตั้งห้างพักสินค้าณที่นั่น และเมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมโกศทรงแต่งสมณทูตไปลังกากล่าวว่าออกเรือจากเมืองธนบุรีไปถึงตึกฮอลันดาที่ตำบลบางปรากฏ แสดงว่าที่นั่นคงมีผู้คนอาศัยอยู่มาก่อน เป็นตัวเมืองสมุทรปราการในครั้งนั้นก็ได้ เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่า ส องพันสามร้อยสิบ ก็ปรากฏว่าหลักฐานพม่าได้มา ที่มาปล้นบ้านเรือนราษฎรที่ตำบลบางบางเมือง ในเขตเมืองสมุทรปราการ ในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดเกล้าให้สร้างเมืองสมุทรปราการ ที่ตำบลบางเมือง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสอง พร้อมกับสร้างป้อมป้องกันเรือของข้าศึกจำนวนหกป้อม และในปี สองพันสามร้อยหกสิบหก โปรดเกล้าให้สร้างพระ สมุทรเจดีย์บนเกาะกลางน้ำด้วย จังหวัดสมุทรปราการเรียกกันเป็นชื่อสามัญว่าปากน้ำเมืองปากน้ำ เพราะตัวเมืองตั้งอยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งซ้ายห่างจากปากแม่น้ำเข้ามาราวหกกิโลเมตรเท่านั้น มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งล้านสี่พันเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของประเทศ ส่วนประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เป็น อันดับที่ สิบสอง ของประเทศนะครับ ส่วนต้นไม้มงคลมีชื่อว่าต้น โพทะเล สำหรับใครที่ไปเที่ยว หรือว่า ระ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอย่าลืมมองหาต้นโพทะเล เป็นต้นอย่างไร เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการครับผม มาถึงเรื่องข้อคิด จากรายการเสียงชายแดนวันนี้นำมาฝาก เราจะพัฒนา จิตใจ เราจะวางใจอย่างไร จึงจะพัฒนาได้อย่างเร็ว การวางใจนะครับ ก็มีคำแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่าการวางใจของเราเนี่ย ให้ศีลเป็นกรอบ อย่าให้เป็นกฎ ให้เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว ชัดเจนนัก ให้เป็นแค่กรอบ ศีลนี่แหละครับ ศีลห้าก็ได้ หรือว่าข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องให้เป็นกฎ ถ้ากฎนี้มันจะตายตัว ถ้ากรอบนี้ก็อ่ะ ยังพอมีช่องว่างบ้าง แต่เราก็จะรู้ว่าขอบเขตของบ้านมันอยู่ตรงไหน ศีลที่ชัดเจนเกินไปจะกลายเป็นสิ่งบีบคั้นเรา ที่สุดแล้ว มักนำมาสิ่งร้ายสู่ใจ ซึ่งยึดถือในภายหลังเสมอ ก็หมายความว่าถ้าเราเคร่ง จนเกินไปนะครับ สิ่งร้ายมันจะมาสิงใจ มันจะกลายเป็นที่ยึด เคยทำได้แบบนี้ เคยทำอย่างนี้ นะครับ มันก็จะเสียไป ก็แค่ เป็นแค่กรอบ ถ้าเราอยากพัฒนาจิตใจ เราต้องวางใจไว้ที่ศีล สองก็คืองานชำระจิต คืองานทวนกระแส มีอะไรอะไรภายนอก เราก็ทวนเข้าไปดู ทวนเข้าไปดูภายใน เราจะไม่เพ่งเล็งที่ความประพฤติของใครทั้งนั้น แต่เราจะเพ่งเล็งที่กิเลสตัณหาของตัวเองล้วนๆ เรียกว่าทวนกระแส กระแสภายนอกเยอะแยะมากมายครับทุกวันนี้ สิ่งล่อตาล่อใจ เยอะไปหมด เราไม่ต้องมาดูที่ตรงนี้นะครับ หากท่านอยากจะชำระจิตใจ อยากพัฒนาตัวเอง ก็คือต้องทวนกระแสเข้าไปดูภายใน ก็คือเข้าไปดูจิตใจของตัวเองนี่แหละ ไปเพ่งเล็งพฤติกรรมของตัวเอง ว่าอยากได้อะไรไหม อยากได้เรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไร นี่แหละครับ เขาบอกว่าเพ่งเล็ง กิเลสตัณหาของตัวเอง แล้วเราจะเป็นคนที่ วางใจ ได้ในมุมดีๆ จึงจะมีการพัฒนาจิตใจได้รวดเร็ว ขอให้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับ การที่เราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติไม่ได้หมายความว่าการเข้าป่า หรือย้ายตนเองไปอยู่โน่นล่ะครับ หัวไร่ปลายนาหรือว่าไปนอนอยู่ริมทะเล ธรรมชาติมีอยู่แล้วทุกที่ ในบ้านในเรือนของเราก็มีธรรมชาติ เพียงทำใจให้นิ่ง ธรรมชาติที่มีอยู่แล้วจะไหลผ่านสู่ใจของเราเอง ก็หมายความว่าคนเรานี่แหละก็คือธรรมชาติแหละครับ เกิดมาจากธรรมชาติ มือเท้าหูหน้าตานี่ก็คือสิ่งหนึ่งธรรมชาติ บ้านเรือนนี่ก็ธรรมชาติครับ เพียงแต่เราทำใจให้นิ่งเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปหาธรรมชาติที่ไหน เข้าดงเข้าป่าไม่ถึงขนาดนั้นครับ คำว่าให้ใกล้ชิดธรรมชาติก็คือให้ใกล้ชิดตัวเองนี่แหละ ทำใจให้นิ่งก็เห็นตัวเองละ ธรรมชาติที่มีอยู่ ก็จะไหลผ่านสู่ใจของเราได้ นะครับ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่พัฒนาง่าย อะไรอะไรก็นำมาพิจารณาทำได้ทั้งนั้น ทั้งความผิดหวัง ทั้งความสมหวัง ทั้งสิ่งที่เราชอบ ทั้งไม่ชอบ มันมีลักษณะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือความเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในทุกๆสิ่ง ความชอบหรือความไม่ชอบ ต่อสิ่งนั้นย่อมลดลง ใจจะเป็นกลางมากขึ้น ถ้าเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ดินน้ำลมไฟอากาศมันก็เปลี่ยนไป สาวสวย สามีภรรยาก็เปลี่ยนไปครับ จากหนุ่มจากสาวก็มาเป็นคนเฒ่าคนแก่ นั่นแหละครับ คือมันเปลี่ยนไป แต่ถ้าเรามามองตรงนี้มันเห็นชัดเจน แน่นอนครับ เราก็จะชอบในสิ่งนั้นลดลง ใจก็จะเป็นกลางมากขึ้น ขอให้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม มาถึงช่วงที่สามจากทางรายการเสียงชายแดน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชด.จังหวัดยโสธร เป็นงานประชาสัมพันธ์จากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มอบให้สถานีตำรวจตระเวนชายแดน ทั่วประเทศ สิบ สถานี ผลิตรายการเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ สำหรับผมก็มีภาษาอีสานแน่ ภาษาบ้านเฮาแน่ และก็มีภาษาไทยกลางนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจง่ายขึ้น วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงช่วงที่สาม ข้อคิด บทความ ข้อเสนอแนะ จากนักวิชาการต่างๆ นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็บอกว่า ใครคือต้นกำเนิดโควิด สิบเก้า ที่โยนกันไปโยนกันมาก็คือใครเป็นประเทศแรกในการแพร่ระบาดของโควิด ผู้นำสหรัฐตั้งแต่ทรัมป์ยันไบเดนก็ออกมาย้ำๆว่า คือจีน ประเทศตะวันตกหลายแห่งก็ตะโกนว่าจีน และจีนก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายร้ายแรงของโลกใบนี้ ระหว่างที่กำลังโยนกันไปโยนกันมาชุลมุนชุลเกอยู่นั้น สัปดาห์ที่แล้ว สถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของรัฐบาล ที่รับผิดชอบการวิจัยด้านการแพทย์ชีวภาพและสาธารณสุข ได้เผยแพร่ผลการศึกษาฉบับหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีชาวอเมริกันอย่างน้อย เจ็ด คนใน ห้า รัฐ ติดเชื้อโควิดในช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่น่าสนใจก็คือช่วงเวลานี้ ชาวอเมริกันทั้งเจ็ดคนถูกรายงานว่าติดเชื้อโควิด อย่างเป็นทางการหลายสัปดาห์ ก่อนที่สหรัฐจะรายงานอย่างไม่เป็นทางการ เรื่องผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งแรก และ สอง ก่อนที่จะมีการระบาดครั้งแรกของโควิด ในอู่ฮั่นของจีน นี่ก็แสดงว่าประเทศแรกที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือสหรัฐอเมริกา รายงานชิ้นนี้ถ้าทำโดยคณะทำงานของประเทศอื่นก็คงจะถูกด่าว่ามีอคติ แต่รายงานชิ้นนี้ ทำขึ้นโดยสถาบันสุขภาพ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ ส่วนเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดไปที่จีนและประเทศอื่นได้อย่างไร มีข้อสงสัยว่าเชื้อนี้น่าจะปะปนไปกับอาหารแช่แข็งที่นำเข้าจากสหรัฐไปขายที่จีน ไปขายที่ต่างประเทศ สหรัฐไม่เคยปล่อยข่าวที่เสียหายกับฝ่ายตน แต่การที่สหรัฐยอมให้มีการเผยแพร่ผลการศึกษา ในครั้งนี้ รัฐบาลสหรัฐน่าจะประเมินแล้วว่าเพราะมี เพราะมีหลักฐานอื่นที่อาจจะ ทำให้รัฐบาล สหรัฐเสียหายไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะหลักฐานเรื่อง ของดอกเตอร์โทนี่ ฟาวซี เป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และก็โรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา พรบข้อมูลข่าวสารทำให้สามารถบังคับ เปิดอีเมลของดอกเตอร์ฟาวซี เพราะทราบว่านายคนนี้เป็นผู้ให้ทุนกับนักวิจัยหญิงชาวจีนในห้องแลบที่อู่ฮั่น สร้างไวรัส สิบเก้า กรณีของดอกเตอร์ฟาวซีเคยเป็นเพียงข่าวไวรัส แต่ปัจจุบันเป็นข่าวหลักที่ทั่วโลกรับรู้และจับตาดูว่าสหรัฐ จะหาทางออกในเรื่องนี้อย่างไร แม้แต่สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐก็เรียกร้องให้รัฐบาลดอกเตอร์ฟาวซี ออกจากการเป็นผู้อำนวยการ และนำตัวขึ้นสู่ศาล การถูกขุดข่าวดังมากขึ้นทุกวัน ชาวโลกบางส่วนเริ่มชี้ไปที่สหรัฐ หรือเป็นผู้ เริ่มโควิด อีเมลของดอกเตอร์ฟาวซีนับเป็นพันฉบับ ถูกนำมาเปิดเผย มีการโยง ดอกเตอร์ฟาวซีกับอุตสาหกรรมยายักษ์ใหญ่ มีบางคนโยงไปจนถึงมูลนิธิเก่าแก่ ควบคุมความเป็นไปของโลก เราท่านก็ติดตามสถานการณ์โลก อีกต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจจากสหรัฐรัสเซียจีนหรือประเทศอื่นๆก็ตาม ข่าวเหล่านี้นะครับเราก็ฟังไว้เพื่อประดับความรู้อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่ออะไรทั้งหมดนะขอรับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งวันนี้ก็บอกว่า ตรวจหาเชื้อนักเรียนและครูสี่ร้อยราย โรงเรียนอนุบาลที่สกลนคร หลังเด็กนักเรียนอนุบาลสองติดเชื้อโควิดขณะที่โรงเรียนใกล้เคียงปิดเพิ่มอีกหกแห่ง เริ่มจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์แทน มีการตรวจพบเด็กอนุบาลสองโรงเรียนอนุบาลสกลนครวัยสี่ขวบติดโควิดหลังจากเปิดเรียนได้เพียงห้าวัน ทำให้ต้องสั่งปิดเรียนสามวันกักตัวเพื่อนร่วมห้องอีกสามสิบห้ารายตรวจหาเชื้ออีกสี่ร้อยกว่ารายเนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะเกิดการแพร่ระบาดในโรงเรียน ความคืบหน้ากรณีนี้นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลสกลนครได้มีประกาศมาตรการในการควบคุม ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งการประกาศปิดเรียนเป็นกรณีพิเศษ ระดมตรวจหาเชื้อ กับครูกับนักเรียน ต่อมาก็มีโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงกันในเขตเทศบาล ประกาศปิดเรียนด้วยเหตุ พิเศษ อีกหลายแห่ง มีโรงเรียนสกลนครวิทยานุกูลประกาศหยุดเรียนห้าวันตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน ก็มีโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูล โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เชิงชุมประชานุกูลโรงเรียนเทศบาลสองเทศบาลสามเทศบาลสี่ เทศบาลสามนี่ก็ยุติธรรมวิทยาเทศบาลสี่ก็รัฐประชานุเคราะห์ ทั้งหมดก็จะมีการจัดการเรียนการสอนทางออนไลน์แทน ส่วนบรรยากาศก็มีผู้ปกครองได้ทยอยนำบุตรหลานซึ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามเดินทางเข้ามา ตรวจหาเชื้อซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร มีนักเรียนเข้ามาตรวจหาเชื้อรวมสามร้อยเก้าสิบสี่ราย โรงเรียนได้จัดเตรียม อาคารโดมเป็นสถานที่แรกรับตัวโดยจัดพื้นที่ตามมาตรการเว้นระยะห่างจากนั้นจึงนำตัวเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนและตรวจหาเชื้อที่อาคารอเนกประสงค์ ซึ่งเด็กส่วนใหญ่มีอาการตื่นกลัวเนื่องจากมีอายุเพียง สี่ถึงห้า ปีเท่านั้น ด้านผู้ปกครองนักเรียนก็เปิดเผยว่าได้เห็นมาตรการในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของทางโรงเรียนก็รู้สึกดีขึ้น จากที่มีความเป็นกังวลเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในความคิดเห็น แม่ก็ยังรู้สึกห่วงใยลูกอยู่ดี เนื่องจากยังเป็นเด็กอนุบาลเท่านั้น เด็กวัยขนาดนี้ยังไม่สามารถรับผิดชอบหรือระมัดระวังในเรื่องของการป้องกันตัว โดยเฉพาะการเล่นกับเพื่อน ที่หลีกเลี่ยงการสัมผัสตัวหรือของเล่นร่วมกันแทบไม่ได้เลย ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทางโรงเรียนทบทวนมาตรการในการ ปิดเรียนเพิ่มขึ้น และจัดการเรียนการสอนออนไลน์แทนไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนครครับผม กว่าหนึ่งปีแล้วที่ชาวโลกได้รู้จักกับไวรัสโควิด สิบเก้า ความร้ายกาจของมันก็คือการเล่นงานทุกภาคส่วนให้ค่อยๆล้มลงคล้ายโดมิโน และยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ผู้ประกอบการรายย่อย สังคม ชุมชน และประชาชนทั่วไป รวมไปถึงเศรษฐกิจอย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาแห่งความท้าทายสิ่งนี้ ที่เรายังคงเห็นอยู่ทุกวันคือ การรวมพลังครั้งใหญ่ของคนไทย ช่วยกันประคับประคอง ให้ส่วนที่ตนทำได้มุ่งหวัง ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันทั้งหมด เช่นเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อ หนึ่งในผู้ประกอบการรายสำคัญที่เคียงข้างคนไทย เรามักได้ยินชื่อ ของร้านสะดวกซื้อ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน โดยนับจากการระบาดเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาก็มีการปรับตัว สู้มาโดยตลอดจนถึงวันนี้ เป็นองค์กรที่ต่อสู้กับโควิดอย่างหนัก รวดเร็วฉับไวนะครับ มีการฉีดมีการพ่นมีการ เก็บรวบรวมอย่างรวดเร็วทันใจเราไปใช้บริการก็ด้วยความสบายใจ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างร้านสะดวกซื้อครับผม ได้ดี พัน ทำอัพนะครับ ให้ผลผลิต ไร่ละ สี่ถึงห้า ตัน น้ำหนักมาก ลูกละ สี่ถึงหก กิโลกรัม เนื้อแน่นรสหวาน มีกลิ่นหอม และผิวสีดำเป็นเอกลักษณ์ มีเปลือกบางแต่แข็งแรงมาก วิธีการปลูกก็ไม่แตกต่างจากแตงโมทั่วไปนักแต่มีเทคนิคพิเศษอยู่สี่อย่าง หนึ่งก็คือการผสมเกสรด้วยมือ เด็ดดอกที่กำลังบานจากต้นอื่น เอาส่วนปลายที่เป็นเกสรของตัวผู้เขี่ยในดอกที่จะผสมเบาๆจะช่วยให้การติดลูกได้ดีขึ้น และยังเป็นวิธีทำให้รู้อายุแตงโม สามารถกำหนดวันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ผสมเกสรก็คือช่วงเช้าหกโมงถึงสิบโมง เพราะดอกแตงโมจะบานเต็มที่ พร้อมผสมโดยต้องผสมด้วยมือทุกดอก โอ้ ต้องใช้เวลาเลยนะ เมื่อติดลูกแล้วไว้ลูกตั้งแต่ข้อที่สิบห้าขึ้นไป อันนี้คือเทคนิคเลยนะ หนึ่งก็คือผสมเกสรด้วยด้วยตัวเอง ด้วยเจ้าของสวน สองครับก็คือเก็บลูกไว้ตั้งแต่ข้อที่สิบห้าขึ้นไป โดยปลิดลูกที่หนึ่งที่สองทิ้ง และไว้ลูกที่สามที่บริเวณข้อที่สิบห้าขึ้นไป ให้ไว้ต้นละสองลูกเท่านั้น เพื่อให้เนื้อแตงโมแน่น ไส้ไม่กรวง ส่วนลูกที่อยู่ปลายเกินไป ลักษณะผลจะไม่ได้คุณภาพ หัวจะจุกจะแหลม ก้นจะบาน เนื้อจะไม่ค่อยดี การไว้แค่ต้นละสองลูก ก็จะได้แตงโมขนาดสม่ำเสมอ ได้คุณภาพเกรด เอ ทั้งสวนเลย สามครับก็คือการคลุมลูก คลุมสีเข้ม สีผิวเข้ม อันนี้คือเอกลักษณ์ของแตงโมพันธุ์นี้นะครับ ทำอัพ ใน ในช่วงหน้าแล้งก็จะแดดจัด ผิวสีเข้มยิ่งดึงความร้อน เทคนิคการรักษาความเข้มของสีผิวแตงโมก็คือการจัดเถา และเอาเถามาปกคลุมลูก ซึ่งจะช่วยให้สีผิวแตงไม่เปลี่ยนจากเอกลักษณ์เดิมเท่าไหร่นัก มาถึงเทคนิคข้อที่สี่ก็คือการงดให้น้ำ เพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่มความหวาน ควรงดให้น้ำก่อนการเก็บ สี่ถึงห้า วัน เพื่อให้เนื้อแน่น หวานและไม่ฉ่ำน้ำจนเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อล้มเร็ว รวมถึงยืดอายุให้เก็บได้นานวัน การผลิตของเกษตรปัจจุบันนะครับ ต้องใช้หลักการตลาด ดูความต้องการของผู้บริโภคในทุกด้าน ไม่ใช่ตลาดต้องการไซส์ใหญ่แต่เราผลิตได้ไซส์อื่น หรือส่วนใหญ่ก็ชอบแบบไร้เม็ดแต่เราก็ไปผลิตอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะขายไม่ดีอ่ะปีนี้ก็ทดลองดูนะครับมาปลูกแตงโมให้ลูกให้หลานปลูกขาย ก็ได้ตังค์ดีเหมือนกันครับผม รักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ